นี่แหละพี่น้อง ปลาสี่ห้าตัวครับ กบตัวหนึ่งตั้งแต่มื้อพุ้นละงวดพุ้นละพี่น้อง ก็จะเฮ็ดกินอยู่ครับ บ่ต้องมีหมู่ครับ เอาปลามันตัวงามครับ มื้อนี้บ่มันปานใดครับ ก็พอได้อยู่ได้กินครับ เอาน้ำใส่อีกหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ท่ามกลางสายฝนรินมัดแม่นแม่นครับ โน่อื่นบ่นะ <laughs> โน่อื่นนี่บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย มีแต่หม่องมีครับ ทางหน้าบ่มีหอน้ำ แต่ว่าทางหน้าอ้ายนี่มีอยู่ครับ น้ำเต็มทงพี่น้อง ทางพี่ครับ หาอยู่หากินท่ามกลางสายฝนมื้อนี้ ใส่เบ็ดฝนรินเป็นได สิโปปลาบ่ปะนะ หลังแรกครับ ใส่เลาะๆ เราเที่ยงพี่น้อง มาหลายหลังแล้วครับ ใส่ทีละ 40 50 หลังละ ก็พอได้อยู่ได้กินครับ ใส่ไปทีละครับ
กินเราที่ก็ได้
40 50 หลังเนี่ยก็มันถือสุหลังเอาลงไป ผู้เทิงมันไปไหน ผู้เทิงมันเลย น้ำผมมีก็สิพอนี่ตัวน้ำผมตาบ่ถึงเทิง พี่น้อง น้ำครับ โอ้ ฝนตกรินแสงๆ เสียพี่น้อง มืดฟ้ามัวดินมาอยู่ บ่หันก็ตกหัวกระเซ้าครับ บ่ตกแฮง ตกบ่เป็นน้ำเป็นตอนหรอกครับ สามมื้อบ่เป็นได บ่ได้น้ำเต็มปูพี่น้องเอ้ย นี่น้ำเก่าครับ มันมานะครับ เลยมีมา มีน้ำเก่าแน่ ใส่กันเรื่อยๆ ครับ พี่น้อง ใส่ไปเรื่อยทีละครับ พอใส่ไปต้นหนา พอโง่ขึ้นไปเสียบเหยื่อทางหลังครับ โอ้ย น้ำมากพี่น้องเอ้ยครับ ใส่หากินของเก่าแล้วพี่น้อง หม่องมันเคยหมานนี่นะครับ ใส่ไปนี่มันจักสี่ห้าหลังนี่นี่ เห็นไหม ไปนี่ไหม มันจะใส่บ่ มันหก มันหกปานนะพี่น้อง หกเลยบ่ไปครับ ไปใส่โง่ก็ไปทางเก่าบ่ล่ะครับ ย่านงูกันวะ เออ นี่แหละ ไปนี่ก็มุมหนึ่งสองหลัง น้ำมากพี่น้องเอ้ย มาอยู่บ่เซาพี่น้องพุ่นครับ มืดฟ้ามัวดินมันอยู่พุ่น แห่งว่าเป็นน้ำเป็นตอนครับ อันนี้คือยังน้ำเก่ามันมีอยู่แล้วพี่น้อง มันเลยมาเพิ่ม มันเลยมีง่ายครับ ตัวทางหน้านี่แห้งเตือนๆ พี่น้องเอ้ย ใส่ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไปแล้วก็สิงูขึ้นมาเบิ่งครับ มันจะมันถืกครับ อันบ่ถืกก็สิมื้อเช้าจึงลุ้นกันนะพี่น้องนะครับ มื้อแลงครับ มื้อแลงมาลุ้นทีหนึ่ง มื้อเช้าลุ้นอีกทีหนึ่งครับ ใส่ไปเรื่อยกันพี่น้อง เอาพี่น้องครับ มาเนี่ย แต่เวลามาลุ้นเบ็ดกันแล้วครับ หลังจากเขาใส่บางข้าวแลงครับ มาลุ้นมึงรอบแรกพี่น้อง มันสิหมานหรือบ่หมานครับ พี่ล่ะมาหาอยู่ทางกินทาง หมานไปแล้วครับ เหมือนกันฟองสายฝนหน่อยพี่น้องเอ้ย มัดแมดมัดแมดหมดขึ้นรถครับ หลังแรกครับ
กินเงี้ยว่าปลามันนี่
หลังแรกมันกินเหนียวบุพนะ ไปเรื่อยๆพี่น้อง
เงี้ยเอาแต่บ่
กินเหนียวบุพนะ น้ำขึ้น ว่ามันสิปัวปะนี่พี่น้องเอ้ยมันสิบ่ปัวปลาบ่
น้ำลายมันนี่
น้ำไหลปะนี่ครับ
น้ำหน่อยบ่
ไปลุ้นมันนำกัน
จับกันว่า
หลังนี้ก็ผ่านหมดพี่น้องเอ้ยทั้งสองหลังเลยครับ คือบ่ไปเบิ่งมือเนี่ย
อ่ะมันแม่นสิฮะผู้รู้อยู่นี่
แม่น <laughs> เหรอพี่น้อง ปลาคอครับปลาคอฟ้อมง่ำเหรอครับ
นั่น
นาน
พูดล่ะ
นี่ตัวแรกพี่น้อง
ใส่ได้
อ๋อ
เอาตอนนี้ก็ใส่ได้แล้ว
<laughs> ว่ามีเงียงดอก นี่แหละหาอยู่หากินครับ
อันนี้บ่ย่านดอกกันบ่มีหยังบ่ย่าน
บ่ต้องยันปะนะ
พูดยากเนาะกินเดี๋ยวกินปลาคอน
มันกินเลิก โอ้ยบ่เลิกดอกกันอยู่บ่มัว
นะ
เอาหลุดมือฮะนี่
<laughs>
<laughs> ถือมาเนี่ยล่ะพี่น้องมื้อเนี่ยนั่น
กำหัวสุดหาง
พ่อหมกก็ดีแล้วครับ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนหมกสมัยตะกี้เป็นหมกที่ปักฮีตัวพี่น้อง ปักฮีตัวหอมครับ ไปมาเราตัวนึงครับ ฝนก็ไม่เราพี่น้องเอ้ย มัดแมดมัดแมดอยู่สัตว์นี่แหละครับ โน่อึงปะนะเพิ่นว่าโน่อื่นปะนะ จักอื่นจะได้ดอกแต่ว่าฟังนี่น้ำไหลครับแต่ว่าฟังทางหน้าเนี่ยบ่มีหอดน้ำพี่น้องเอ้ย เตือนอยู่ครับ มาอีกจังน้อยเนี่ยใคร
ก็ว่าเป็นแบบ นี่ก็ว่าเป็นยอมยอม
พอได้ขังเขาข้างน้ำอยู่
เป็นยอมยอมก็ว่าแล้ว
ตกเป็นมองๆกัน ทางนี้ก็หมดเงี้ยแล้วครับ
นั่นแหละ
ก็คือเก่าหั่นละ เงี้ยลอยน้ำขึ้นเงี้ยลอยว่ามันติดใส่ปัวปะก็บ่ปัวปะพี่น้อง ไปคุณไปเรื่อยครับ พี่น้อง <laughs> เจอแล้วครับพุ่น
ไม่มึงนี่
เอา
มือเลยวะ นี่
เอา ของ
ห่วยห่วยห่วยแม่นบ่น้อมาเนี่ย
มันของมันของ
หลุดเอาน้อมาเนี่ยโอ้ย ปลาคอใหญ่ตัวนี่
มันหลุดเลยดิ
วะ
เอา
ยังอยู่เดี๋ยว
ลุ้นกันครับ เอา
เอ้า
น่าอุ้ยพร้อมกันเหรอครับนี่
นี่
เรื่องไหนเอาโซ่บังดู
โอ้อ้วนเห็นแล้วปลาเนาะ
อ้วนกันแล้วปลาพี่น้อง
อ้วนเห็นแล้ว
ปลาช่อนปลาช่อนพี่น้อง
ในการเลย ปลาช่อน
สองไร่แล้วครับ
อันนี้พ่ย่าน
ตัวนี้ไม่ยันมานะ <laughs> แต่ว่าปลาตัวไม่ยังยาหลายพี่น้องเอ้ยครับ
นี่ยังกลัวขนาด
น่ากำเต็มมือเลยพี่น้องมือเนี่ย
อ้วนแล้วปลา ฮะ
ของหมัน คนใส่กับหมันด้วยกันครับ
ของน้อยได้หลาย
<laughs> มันไม่เป็นไง ลุ้นนำกันครับ นี่แหละหาอยู่หากินว่าถ้าหาอยู่หากินได้กินแล้วพี่น้อง
ตำรวจ
คันบ่หาบ่ได้กินครับ ฝนตกฝนนี่มันได้ก็ได้ลงมาก็แล้วพี่น้องเอ้ยครับ เดี๋ยวอยู่ให้ได้กินก็ได้เป็นแลกเพิ่นครับ เป็นได้ขึ้นกอเขาบ่นั่นน่ะ
เนาะ
หลังนี้ก็หมดเงียหมดเงียเป็นจังได
บ่ขาดทหารมื้อนี่คิดว่า
<laughs> ว่าแต่ได้ลงมือ
ขาดทหาร ได้สองเกมสิ
เอามาเหลือสองครับ หัวก็คู่หนึ่งบ่ทันหมดอยู่ ลุ้นเบิ่งไปเรื่อยๆครับ คันเพิ่นลั่นปากว่าหาก็บ่ขาดแต่หาปานนั้นมื้อนี้ไปเบิ่งก็สิแม่นบ่ ยังอยู่ยังอยู่เนาะ พูดอันหนึ่ง
เฮ้ย
พูดอันหนึ่งพี่น้องแม่นแล้วครับแม่นแล้วครับแม่นแล้วพี่น้องอุ้ยนั่นนั่นนั่น
แท้เลยแม่นเลย
เอาเอาเอาผลอุ้ยอุ้ยตัวนี้จังพี่น้องเนี่ย
เออ
เฮ้ยว่าล่ะเนาะ สุดยอดเลยครับอุ้ย
อันนี้ของแท้ดิเนี่ย
ของแท้เลยเป็นปลาอ้วนพี่น้อง
อ้วนอ้วนปลาอ้วนแล้ว
ตัวเปลี่ยนสีเลยครับ
อ้วนแล้ว
ตอนเขามาใส่ที่แรกตัวดำเนาะ เปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง เอาสองแล้วพี่น้องสองแล้ว
สาม
สามโอ้สามแล้ว
สามแล้ว
สามไล่แล้วครับ กินมอมอดอกนั่นน่ะที่เรานี่เนี่ยเบ็ดตัวนี้
ยศยศอ้วนเลยว่าปลาเนี่ย
อ้วนเนาะ มือเนี่ยกินเนาะไม่คน น้องเอ้ย สามไล่แล้วครับ ฮะ
ฮะ
นี่สิหาอยู่หากินเนี่ยกิเลสกูเก่าแล้วครับ กิเลสออกบ่พี่น้อง
กูเคยหมันก็หมัน
เออ <laughs> ฝนมาอีกแล้วพี่น้องฝนเอ้ยฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ย้ำไปมันเรื่อยๆครับ ถ้ามันใส่เป็นนี่มันพอดีเนาะเม็ดไหมมันหนึ่งหกขวด
ตัดเอา
ไป ขึ้นไปกันนี่ครับ ตรงนี้ยังอยู่ ขึ้นไปเรื่อยพี่น้องแม่นบ่พี่น้อง
แม่นตัวเนี่ย
เฮ้ยเหรอครับ
ความงาม
ความงามพ่อหมกกับแซ่บเหรอครับน้อย
ก็ดี
ตีแต้มเลยพี่น้อง เพิ่นว่าเดี๋ยวหาพะนะมื้อเนี่ย
ดีแม่นบ่ติ
มันสิแม่นบ่ รอบแรกเพิ่นว่าเดี๋ยวจะหาตัวบ่นะ นี่ก็พ่อหมกกับแซ่บแล้วครับ
โอ้ยแซ่บแล้ว
หมกใส่ข้าวเบียร์ใส่ใบตวมหอมครับ กำหัววิหางตัวนี้ล่ะพอดีครับตัวนี้หลายดูแข็งบ่นะหลุดเสียนี่
ของมัน
จักแล้ว ได้ถือว่าซะนะ
<laughs>
ดู ถืกบ่ เนาะ
มีสามบ่
คือมีสามหนึ่ง
หาเบิ่งนะ ลุกบ่เพิ่นดิ
เฮ้ยล่ะ
ลุกตรงนี้
ปลาใส่ของหลุดของพี่น้องเอ้ย ใส่บูที่นี่
เดี๋ยวนี้เลย
คือสิแล่นเร็วแท้ โอ้ย ฟองไข่ไงอะ โอ้ย เห็นแบบมันนะ โอ้ย
ลุกคุณลูกของมัน
โอ้ย เจ็บคอพี่น้องเอ้ย เอา
ฮะ
ไป เดี๋ยวมันบ่ได้พอซีเนาะนี่ แบบนี้เราก็ไปลุ้นกันเรื่อยๆ ครับ ลุ้นกันไป รอบบ้านมาเดี๋ยวห้าตัวพี่น้อง ได้สี่ครับ เบิ่งรอบสองกันครับ เป็นไง สิหมานบ่หมาน รอบแรกได้สี่ตัวครับ รอบสองสิมีจักตัวบ่ เนี่ยยังตอนนี้แตนอยู่ครับ ลอยแดงแดงแดงอยู่ ฝนก็รินมัดแม่นแม่นมัดเกลือจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยครับ โน่ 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 โน่อุ่น โน่ โน่อุ่น โน่อื่นเพิ่นนะ <laughs> โน่อื่นเพิ่นนะพี่น้อง บ่เป็นน้ำเป็นตอนครับ ตั้งหน้า ถ้าพี่อย่างน้ำเต็มทงเต็มท้ายพี่น้องเอ้ยครับ เพิ่มกันไปเรื่อยๆ ครับ เอาแล้วพี่น้อง โอ้ย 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 เอา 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 เอา
ปลาดุก
ปลาดุกกันนะพี่น้อง โอ้ย
งามเลย
รอบสองได้มาแล้วตัวหนึ่งครับ
ของรถ
ใส่กล่องรถไปนะ เดี๋ยวที่โพสต์เองดอก นั่นละ
โอ้ย ย่านละคน
ยอดเลยพี่น้อง โอ้ย ดีแล้วครับ หนึ่งตัวครับ รอบสอง มาแล้วพี่น้อง ของบ่ต้องใส่แอวดอกปะนะ น้ำเปียกปลาปะนะ <laughs> ฝนก็รินมันแมดมันแมดอยู่พี่น้องเอ้ยครับ ตกสองมื้อสามมื้อแล้วบ่ทันเป็นน้ำเป็นตอนอยู่ ทางนี้ก็น้ำเก่า มีพอได้ใส่เบ็ดกินครับ ลางคนก็อ่อนซ้อนอยู่พี่น้อง ยังอยู่ครับ ไปเรื่อยครับ ไปเรื่อย มันก็เงียบ หลังๆ นี่ขาด มาแล้วพี่น้องเบิ่งน้ำโคนทางเบิ่งครับ ปลาน้อยแล่นจางๆ พี่น้องเอ้ยครับ หลังนี่ขาดนี่พี่น้อง ขาดเป็นเขาแรงรอบแรกครับ ฝนมาให้เราฝน คือทอมแล้วพี่น้องเอ้ย ลมเย็นเขาสวยๆ มาแล้วครับ ยามเบ็ดท่านแล้วทำไป ไปทำมาอีกอะ ไปเรื่อยครับ ย้ำกันไปเลยครับ เดี๋ยวจะสี่หาหลังครับ เดี๋ยวจะคือบ่ รอบสองได้ตัวเดียวพี่น้อง เหลืออยู่ห้าหลังเป็นกันครับ ยังอ่อนตอนเปลี่ยนพี่น้องเอ้ยครับ ดินแนวแนวอยู่ น้ำขึ้น น้ำขึ้นไว้มันสิสวบบูปลาอยู่บาดครับ เป็นมันรอบผู้หลับผ่อนที่แกล้งพี่น้อง ช่วงตี 2 ตี 3 นะครับ ปลามันจะขึ้นกินเงี้ยทีนึงครับ หมุนไปเรื่อยครับ รุ่นหลังสุดท้ายเหมือนกันครับ เป็นไงสิคือบ่ โอ้ย พี่น้อง อยู่ผู้แท้เห็นครับ คงโดงอยู่พุ่น บ่เข้าท่าพี่น้อง เป็นตัวเดียวครับ รอบแรกเลยสี่ รอบสองเป็นตัวเดียวพี่น้อง เอา ถือว่าหมานอยู่ครับ สี่ตัว ปลาค่อสี่ตัว ปลาดุกตัวหนึ่งเป็นห้าตัวครับ ยังเบิ่งกันมาเนี่ยครับ พี่น้องเอ้ย ตัวปลาครับ ปลาสี่ห้าตัวครับ กบตัวหนึ่งตั้งแต่มื้อพุ่นละงวดพุ่นละพี่น้อง ว่าแต่เฮ็ดกินอยู่ครับ บ่ทันมีหมู่ครับ ปลาค่อมันตัวงามครับ มื้อนี้บ่มันปานใดครับ ก็พอได้อยู่ได้กินครับ เอาน้ำใส่อีกหน่อย เอาไว้นี่ล่ะพี่น้อง
พี่น้อง ในเรื่องราวของอาการอ้วน
เอา มื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ใส่เบ็ดรอบแรก ยามสองรอบ ห้าตัวพี่น้อง เอา มื้อเช้าลุ้นกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ค่ำคืนนี้ก็ลาพี่น้องกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม สวัสดีครับ